หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องผู้ใฝ่หาความผาสุกทุกท่านค่ะ ธรรมะนี้คือปัญญาดับทุกข์ธรรมะนี้คือคาถาดับทุกข์ ใจที่เป็นสุขสุขที่สุดในโลกใจที่เป็นทุกข์ทุกข์ที่สุดในโลกดังคำกล่าวที่ว่า เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม ช่วงต่อจากนี้เป็นวิธีการดับทุกข์ด้วยธรรมะมาร่วมกันหาคำตอบได้ในรายการพุทธะชนะทุกข์ได้อย่างไรกันค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีใจไร้ทุกข์ค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับรายการพุทธชนะทุกข์ได้อย่างไร ค่ะวันนี้ดิฉันปัทมาลีละหาวงศ์ขอเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะค่ะและอีกท่านหนึ่งนะคะ
ค่ะ แก้วเครือแก้วคุณวัฒนาดั่งสายฟ้าค่ะ ก็ขออนุญาตมาเป็นผู้ดำเนินรายการด้วยกันนะคะพี่หมูค่ะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับพี่น้องจิตอาสาเราค่ะพี่
ค่ะ
ในเรื่องของการที่เรานำพุทธะมาดับความทุกข์กายทุกข์ใจของเราเนี่ยได้อย่างไรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้นะคะเราได้พี่น้องจิตอาสาของเราเนี่ยรุ่นเก่า
รุ่นเก่า
รุ่นเก่านะคะ
<laughs> ไม่เก่านะแต่เก่า
ท่าน สองท่านนี้เนี่ยนะคะมาจากมีภูมิลำเนาอยู่ที่สมุทรสาครค่ะ
อ่า
แล้ววันนี้เราก็บรรยากาศตรงนี้เนี่ยนะคะร่มรื่นก็เหมาะสำหรับที่จะมาพูดกับพี่น้องเรานะคะเดี๋ยวเราเชิญท่านแรกก่อนดีไหมคะพี่หมูค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะดีค่ะ
ค่ะเชิญพี่แหม่มเลยค่ะ
ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ แม่มหาชัยสินร่มเย็นค่ะวันนี้ก็จะมาคุยในเรื่องของพุทธชนะทุกข์ได้อย่างไรนะคะก็ขอเริ่มเลยนะคะ พี่แหม่มตอนเนี้ยพี่แหม่มทำสวนนะคะพี่แหม่มไปเบิกสวนใหม่ มีเนื้อที่ห้าไร่เนาะแล้วเสร็จแล้วเราก็เออทำ คือคือเราทำคนเดียวนะแล้วก็แล้วก็อาจจะมีลูกลูกจ้างบ้างเล็กๆน้อยๆนะก็วันหนึ่งก็ทำทำไป
ค่ะ
น้องชายก็ผ่านมาน้องชายก็สวนอยู่ใกล้ๆกันเขาก็ไปพูดกับลูกจ้างเขาบอกโอ้ พี่แหม่มเนี่ยน่าสงสารนะ แล้วเราก็นึกในใจเออเขาสงสารเราเรื่องอะไรเนี่ยนะคือแต่เราเนี่ยทำทำแล้วเรามีความสุขนะทุกครั้งที่เราไปทำสวนเนี่ยเราก็จะมีความสุขมันมันเหมือนกับทำแล้วเพลินนะ
ค่ะ
จะปลูกกล้วยสิบสิบกว่าสิบกว่าต้นเลยนะทีเดียวแต่มันทำแล้วมันมีความมันมันเพลินเลยนะ
พี่แหม่มปลูกคนเดียวเหรอคะ
ใช่พี่แอมปลูกคนเดียวเก่งฮะไปดูครับพี่แอมจวกจวกดินแต่คราวนี้เราก็มีความรู้สึกว่า
โอ้โห ค่ะ
เออเวลาคนเขามองอะนะเราไปคนเดียวอะ
อืม
คนเขาเขาก็มองมันที่ที่มันก็กว้างไง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเขาก็มองเราก็มีความรู้สึก เอ๊คนเขาก็อาจจะว่า เรานี่มันเก่งหรือมันแบบเอ๊ะทำไมมัน
เพี้ยนหรือเปล่า
มัน เราเราก็มีใจอะนะมันก็มีความรู้สึกมันคิดไงมันคิดไปต่างๆนานา
เออ
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งๆที่เราก็มีความสุขนะเราก็กลับมาดูตัวเองเฮ้ยเราทำเนี่ยเราทำเราทำเพื่อตัวเราเองใช่ไหมเราทำเนี่ยมันก็มีความสุขอะแต่ทำไมเราไปหวั่นไหวอะไรเล็กๆน้อยๆนะ
อืม
ค่ะ
อืม
ขนาดว่าคนน้องบอกว่าโอ้ยน่าสงสารจังเลยพี่แบบไปหลังขดหลังแข็ง
อืม
<laughs> แต่แต่เราทำเนี่ยนะแล้วเราทำมันก็มีความสุขนะเราถึงจะเหนื่อยนะแต่มันแป๊บเดียวแต่มันก็เพลินอ่ะมันเพลินเลยนะคะแต่แล้วเสร็จแล้วเราก็ไปนั่งคิด อืม เราต้องกล้าที่อาจารย์พูดไงนะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เออ
อ๋อใช้ความกล้าแปดประการค่ะ
กล้าใช่ ใช่ใช่อืมเนี่ยมันก็ได้ผ่านนะผ่านจุดนั้นมานะ
ค่ะ ค่ะ ก็รู้สึกว่าพอเราใช้ความกล้าแปดประการของอาจารย์ได้สอนเราไว้เนี่ย
อ่า ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
มันก็เลยทำให้ไอ้ความคำพูดของเขาอ่ะมันแค่ขี้ประติ๋วนะ
มีอ่า นิดใช่มันมีพลังไงอืม
เออไม่มีความหมายเลยนะแล้วทำให้เราอ่ะกล้าที่จะฟันฝ่าอุปสรรคตรงเนี้ย
ใช่
แล้วก็ล้างทุกข์ในใจของป้าแหม่มได้ใช่ไหมคะโอ้
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ก็เข้าใจเลยนะเพราะว่าคือเราเนี่ยก็ทำสวนคนเดียวไงบางทีคนเขาแบบ
ใช่ค่ะ
คือมาอยู่ได้ยังไงอ่ะไม่
อืม
ใช่อ่าใช่
คือเขากลัวแทนเราไงคือมาอยู่ได้ยังไงอ่ะแล้วดู
ค่ะ
ใช่
บ้านเราก็เหมือนห่างไกลเขาก็เหมือนเป็น
ห่างไกลใช่
คงจะเป็นห่วงเราอะนะ
เขาเป็นห่วงใช่
อืม
แต่พอเราไปอยู่อย่างนั้นอ่ะเราไม่ได้รู้สึกว่ามันมีความกลัวเราก็เลยทำด้วยความสุขอ่ะที่ว่าเราได้ได้ปลูกพืชก็เลยเข้าใจพี่แหม่มนะ
อ่านั่น ถูกต้องถูกต้อง อ่า
เออพี่แหม่มก็อารมณ์ประมาณนั้นหรือเปล่าตอนตอนที่คิด
ใช่ใช่พี่ อารมณ์ประมาณนั้นแหละมันก็เหมือนกับเอ๊ะน้องบอก แก่แล้วนะ <laughs> น้องบอกนี่แก่แล้วนะแล้วทำไมจะต้องไปหลังขดหลังแข็งนะ
อ่าได้แหละ
เออค่ะ
คือเขาเขาคิดต่างกับเราไงเราก็คิดต่างกับเขา
ค่ะ ทั้ง
ใช่
เรา
ทั้งที่เขาก็ทำสวนนะพี่ใช่ไหมเขาก็ทำสวนเหมือนกัน
เขา เขาก็ทำสวนแต่เขามีลูกจ้างไงแต่เราไม่ได้มีลูกจ้าง
อ๋อ อ๋อ
เราทำคนเดียว
เรามันศูนย์บาท <laughs> ค่ะ
อ่ะ เราทำอย่างพอเพียงไงใช่ไหมแล้วเราก็ทำเหมือนกับว่าคือไม่ได้สนใจอะนะเราจริงๆเราทำเนี่ยไม่ได้สนใจที่ว่าจะเอาผลประโยชน์ตรงเนี้ยเอาไปเหมือนกับว่าเพื่อเอา
อืม ค้าขายไม่ได้ค้าขายไม่ได้คิดนะ
กำไรใช่ไหม อ่าใช่ใช่ เราทำเพื่อว่าสนุกมีที่ก็ทำไป
ใช่
ดีก็อยู่เฉยๆนะถ้าสมมติว่า
ค่ะ
โชคดีนะผลผลิตมันมีเราก็ได้ไปแบ่งปันใช่ไหมคะแต่เขาคิดต่างกับเรานะเขา
ค่ะ แบ่งปันค่ะใช่ ค่ะ
ค่ะ
คิดว่าถ้าเขาลงทุนแล้วมันจะต้องได้ผลประโยชน์ใช่ไหมแต่เราไม่ได้คิดอย่างนั้นไง
อืม มันก็เป็นมุมมองของแต่ละท่านที่คิดเนาะอืม
ใช่แต่คราวนี้ ใช่ใช่แล้วอย่างพอดีว่าเราเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนกับตัวคนเดียวอะ
อ่
ค่ะ
ใช่ไหม
า
ก็แทนที่จะอยู่สบายๆ
ค่ะ
ก็ไม่ไม่ได้มันหาเรื่อง <laughs> เขาก็เลยมีความรู้สึกว่านั่นแต่คราวนี้เราเนี่ย ใจเราเท่านั้น
อืม
ที่ไปหวั่นไหวเองใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องฟังที่อาจารย์พูดแล้วพอเราฟังที่อาจารย์พูดมันมีพลังไงใช่ไหม
ค่ะ เราใช้อืมความกล้านะ
ก็คือ อืม
ใช่ใช่
กล้าที่จะ
ก็คือ
ยอมรับนะสิ่งที่เอ่อยอมรับสิ่งที่มันมากระทบใจเราอ่ะเออเขา
เออเออใช่ใช่
ตอน
จะเข้าใจเราผิดหรืออะไรยังไง
ใช่
อืมใช่ใช่
ก็ได้เนาะคิดอย่างนั้น
ค่ะตอนที่ได้ยินน้องพูดถึงเราว่าน่าสงสารในตอนแรกเลยรู้สึกยังไงคะ
อืม
เฮ้ยแต่แต่เฉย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 เยี่ยม
อืม
อ่า
เขาเฉยเฉยนะแต่แต่ มันมันไม่มันไม่รู้สึกอะไรอ่ะบอกเออคิดคนคนละแบบนะเราก็บอก
ค่ะ
อืม
คือเขาไม่ได้พูดกับเราเองไงเขาพูดกับลูกจ้างเขาไงลูกจ้างเขามาพูดกับเราอย่างเงี้ยนะแต่เราบอกโอ๊ย
อืม อืม
คิดกันคนละแบบ
ค่ะ
อืม
เขาคิดแบบนึงเราคิดแบบนึงนะคือเขาก็ไม่เข้าใจเราเพราะเขามาคนละทางกับเราใช่ไหมเขาก็เหมือนกับ มีที่ขายที่ดีกว่าอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เพื่อว่าแต่เราไม่ค่อยได้ขายไงเราก็เออทำดีกว่าทำประโยชน์อื่นดีกว่าเผื่อว่าได้แจกแจงอะไรแจกให้คนนู้นคนนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คิดกันคนละแบบแล้วก็อีกอย่างนึงเราก็ใช้ความกล้าที่ที่อาจารย์พูดอะนะ ว่าสมมุติมันจะเสียหายยังไงก็แล้วแต่มันก็ มันมันก็กล้าลองดูสิ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรวางใจนะแล้วเราก็ตั้งงบประมาณของเราเท่านี้ว่ามีแค่นี้นะเราก็ตั้งอยู่ในลิมิตตรงนี้
ค่ะ
อืม
ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราก็พร้อมอยู่แล้วพร้อมที่จะเสียตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นก็เลยไม่ทุกข์ไง
อ่าค่ะนี่ก็คือพุทธชนะทุกข์ในแบบของพี่แหม่มนะคะที่ใช้ความกล้าแล้วก็
อ่าตรงนี้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
การที่เราลงมือทำแล้วก็กล้าที่จะเออดูว่ามันสำเร็จก็ได้ไม่สำเร็จก็ได้แต่ว่าสิ่งที่ได้รับกลับมาคือก็เราได้ลงมือทำได้
ใช่ถูกต้อง ลองทำดูแล้วใช่ไหมเป็นไงเป็นกันนะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่หวั่นไหวใจเป็นสุข
เย
เขาเรียกว่าจุดนี้เนี่ยนะคะเราได้เรียกว่าได้ได้ใช้กสิกรรมไร้สารพิษ
้
ใช่ใช่
ชีวิตผาสุก
ใช่
อ่าค่ะ
นะ ใครจะว่ายังไงเราเราไม่รู้แต่เรารู้อย่างเดียวว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันเป็นความสุขของเรา
ใช่ อ่าใช่ ถูกต้องถูกต้องแล้วอย่างหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเราจะไม่มายหรอกว่าใครใครจะคิดอะไรยังไงอะไรกับเราอะไรเงี้ย
ถูกต้อง ถูกต้องและอย่างหนึ่ง
อืม
เมื่อกี้จะพูดถึงว่า เราเนี่ยไม่ใช้สารพิษไงนะ
ค่ะไม่
อืมค่ะ
อย่างบางที่เนี่ยใช่ใช่อย่างอย่างบางที่เนี่ยเขาก็ข้างๆเนี่ย
ไม่ใช้ยาเคมี ค่ะ
ฉีดยาฆ่าหญ้าดีกว่าอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่เราไม่เอาไงใช่ไหม
ค่ะ
อืม
เราก็ใช้ว่าเออค่อยๆทำไปเดี๋ยวตอนนี้กำลังจองเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าใช่ไหม
อืม
ก็เดี๋ยวได้มาเนี่ยเพราะสวนเบิกใหม่ใช่ไหมมันก็จะมีหญ้าขึ้นก็ค่อยๆตัดไป
เอาหญ้านั่นแหละมาเป็นปุ๋ย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
อ่า
คือก็บอกได้ไง วิธีการมันคนละวิธีการ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมเราก็เห็นต่างกับเขา
เหมือนศีล
นะ
ใช่
ข้อหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ใช่
พี่หมู
ค่ะ
เออใช่ไหมคะ
ก็จะได้เอ่อเอ่อคือเราจะได้พืชที่มันแบบหญ้าที่เราตัดเนี่ยมาเป็นปุ๋ยพืชสด
ใช่ว่าเป็นปุ๋ยด้วยใช่
เนาะมันก็จะประหยัดใน
ใช่
ใช่ค่ะ
การที่เราจะต้องไปหาซื้อปุ๋ยจากที่เขาผลิตสำเร็จรูปอะนะ
ใช่ก็คือใช่ค่ะใช่ ตอนนี้พี่แบบ ที่ดินมันเบิกใหม่ไง
ค่ะ
พี่แบบก็ใช้พวกไอ้พวกขยะอะไรต่างๆนะ
ค่ะ
ที่มันเป็นกิ่งบงกิ่งไม้เนี่ย ทำเป็น permaculture นะ
อืม
ถมไปลงไปแล้วก็มันก็จะมีปุ๋ยไม่ไม่กี่วันนะมันก็แห้งนะมันก็เป็นร่วนดินร่วนซุยเลย
ค่ะ
ดินใหม่ๆเนี่ยยิ่งปลูกกล้วยเนี่ยนะ สามสิบกว่าหน่อเนี่ยที่ปลูกวันเดียวเสร็จเลย
โอ้
<laughs> มัน
ไม่น่า
สุดยอดสุดยอด
มันจวกดินปุ๊บมาแข็งแรงแข็งแรงด้วยนะเออเรามีก็รู้สึกเออเราก็แข็งแรงนะไม่ใช่อะไรนะ
ค่ะค่ะ งั้นก็ ค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะคุณแก้วที่
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ได้มาแชร์ว่าเอ่อเราใช้พุทธชนะทุกข์ได้อย่างไรนะคะแต่เราไม่ได้มาคนเดียวนะคะยังมีอีก <laughs> ใช่มีอีกท่านหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะพี่แหม่มไม่ได้มาคนเดียวค่ะ นี่คู่หูพี่แหม่มนะเรียกว่าคู่หูพี่แหม่มนะอยู่สมุทรสาครเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เขาไปไหนเขาจะไปเห็นพี่แหม่มนะก็ต้องเห็นพี่เล็กเห็น
ใช่ ก็ต้องเห็น พี่เล็ก
อ่า
พี่เล็กก็ต้องเห็นพี่แหม่ม
มหาชัย
อ่าเห็นไหมนามสกุลเดียวกัน
นะอันนี้
เล็กมหาชัย
นามสกุลมหาชัย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เอ่อก็ให้เอ่อพี่เล็กแนะนำตัวแล้วก็ลองเล่าประสบการณ์ในพุทธชนะทุกข์ได้อย่างไรค่ะ
ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะเล็กมหาชัยใยใบบุญค่ะ ค่ะวันนี้ก็ได้มีโอกาสมากับพี่แหม่มนะคะปกติเนี่ยไปไหนนะคะเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยชอบไปคนเดียวค่ะพอคราวนี้เราเริ่มมีอายุขึ้นมาเนี่ยนะคะเราก็จะได้มีเพื่อนไปด้วยกันได้เป็นเพื่อนเดินทางด้วยกันนะคะค่ะก็สำหรับตัวเองแล้วเนี่ยความทุกข์ความกังวลนะคะที่เกิดกับตัวเองเนี่ยไม่ได้เกิดที่กับใครเลยที่ไหนนะคะเกิดกับคนข้างกายเรานี่เองอะค่ะก็คือพ่อบ้านนะคะ ก็ ปกติเนี่ยชีวิตครอบครัวนะคะไม่ไม่ได้หมายความว่าจะจะสุขตลอดเวลานะคะมันก็จะมีทุกข์แล้วยิ่งอยู่ใกล้กันเนี่ยมันก็จะเหมือนลิ้นกับฟันนะคะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ล้างได้นะคะมันก็ล้างได้เป็นเรื่องๆล่าสุดเนี่ยมันก็มีอยู่เรื่องนึงนะคะซึ่งเรื่องอันเนี้ยมันก็เกิดอยู่เหมือนกันแต่ครั้งเนี้ยมันเกิดขึ้นแบบว่า <laughs> เราฟังแล้วเรารู้สึกแล้วเราเกิดอัตตาแล้ว เกิดอัตตาไปยึดมั่นว่าเอ๊ะทำไมไม่พูดดีกับเรานะจะจะคิดยังไงคิดห่วงเราบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือว่ามีอยู่วันหนึ่งนะคะตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย ก็ปกติอยู่บ้านเนี่ยจะใส่เป็นใส่กางเกงขาสั้นเสื้อยืดนะคะมันก็จะเห็นขาเขออะไรแขนเขินอะไรเงี้ยนะคะเห็นชัดเจนเนี่ยเผอิญเขาเขาอยู่ด้านหลังเราเขาก็ทักขึ้นมาว่า เออชั่งน้ำหนักดูบ้างหรือเปล่าเนี่ยอืมเราก็ว่าเอ๊ะ ถามเราเหมือนคนอารมณ์เสียเลยเราก็เลย เราเราเฉยๆค่ะเราไม่ตอบเพราะเรารู้ว่าเออเขาคิดยังไงอ่ะก็ถามซ้ำอีกชั่งหรือเปล่าเนี่ยไปชั่งดูมั่งนะ เออแล้วเราก็เลยหันว่ามันมีอะไรเหรอคะเขาบอกยังกับผีตายซาก <laughs> แค่นั้นแหละค่ะโอ้โห มันมันแวบขึ้นมาทันทีเลยค่ะโกรธเหมือนกันนะคะไม่ชอบคำพูดแบบนี้ทำไมไม่พูดกับเราดีๆเอออยากจะให้เขาพูดดีไปยึดอีกใช่ไหมยึดมั่นถือมั่นว่าเออทำไมไม่พูดกับเราดีๆนะ อะไรเงี้ยเออทีนี้พอ พอเราก็เดินผ่านเข้าไปแหมในใจเนี่ยนะมันขุ่นมากทุกข์มากเลยโอ้ยพูดอะไรนะอะไรเงี้ยแล้วเราก็พยายามล้างนะคะเราก็บอกว่าเออไม่เป็นไรนะคิดบวกคิดบวกนะคะเริ่มเอาเอาพุทธะเข้ามาแล้ว
ค่ะ
คิดบวกคิดบวกเขาหวังดีกับเราหวังดีกับเราแต่ไอ้ไอ้ตรงนั้นยังไม่ได้หลุดเลยนะคะพอพอลูกสาวตอนเช้าๆลูกสาวเขาก็แต่งตัวเสร็จแล้วก็ก่อนไปเขาจะ
อืม
แม่สวัสดีป้าสวัสดีนะคะพอดีป้าเขาก็เลยพูดขึ้นมาว่าพาแม่ไปหาหมอบ้างนะอะไรเนี่ยรู้ไหมคะ
ไปตรวจสุขภาพ
เออไปไปหาหมอเลยอ่ะบอกพาไปหาหมอบ้างนะไปตรวจสุขภาพบ้างนะอะไรเงี้ย
ไปตรวจสุขภาพอ๋อ
ค่ะ
เออเท่านั้นแหละค่ะไอ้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 ที่กำลังทุกข์อยู่กำเอ่อจะล้างอยู่เนี่ยหมดเกลี้ยงเลยกระทัน
อ่
เรียกว่าเรียกว่าเหมือนกับ
หันเลย
า
ว่าเขาบอกว่าเออคำพูดของเขาอะเหมือนกับว่าว่าเราแต่จริงๆแล้วไอ้การที่ว่าน่ะคือมันเป็นลีลาของเขาแต่คือเขาอะห่วงเรา
ว่าเรา ใช่
ใช
เขาห่วงเรา
ใช่ไหมเป็นห่วงเราว่า
่ใช
ค่ะ
เราอะ
่
ผอมเพรียวแล้วนะแต่ก่อนซึ่งแบบอวบมีเนื้อมีหนังอะไรเงี้ยตอนนี้มันผอมเพรียวอะไรเงี้ย
เออ ใช่ ผอมมากๆเลยค่ะแบบเดินเนี่ยแบบมันมันเขาบอกเนี่ยลูกสาวน่ะบังมิดเลย
เออ อ๋
อ่
เอ่อทั้งๆ
อ
า
ที่ลูกสาวเขาก็ไม่ได้อ้วนอะไรนะแต่เขาเขามี
อืม
ร่างกายที่ว่าเขาเขาเขาปิดบังเราได้อะตอนนั้นณเวลานั้นนะคะ
อืม
เออเราก็เลย
พุทธะก็เลยมาเลย
พุทธะเกิดขึ้นเลยทันทีเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราจะไปเอาดีไปยึดดีเอาจากเขาเนี่ยที่ก็ล้างออกทันทีหมดเลยค่ะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะว่าพุทธะช่วยเราได้ล้างทุกข์ให้เราได้นะคะค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ เออ
ถ้าเราไม่ต้องไปคิดอะไรมากค่ะนับหนึ่งที่เราอะไรก็ที่เรา
เริ่มต้นที่เรา
ค่ะ
เริ่มต้นที่เรานะคะแล้วเรามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยพยายามล้างล้างให้ได้ล้างอัตตาล้างกิเลสให้ได้นะคะแล้วมันก็จะเกิดขึ้นเองเกิดขึ้นเองธรรมะของอาจารย์เนี่ยสอนให้เรา จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะ ดีมากๆเลยค่ะอัตตาของเราตัวตนของเราเนี่ยในชีวิตประจำวันเนี่ยถ้าพูดกันจริงๆนะปัญหาเกิดน้อยมากเพราะเราเรามีธรรมะอยู่ในใจ
ค่ะ
ค่ะใช่
อยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
นะคะ
จริงๆแล้วเราไปอยากจะเอาจากเขาไงอยากจะเอา
ค่ะ ใช่เราไม่
ใช่
คำพูดที่ดีจากเขาใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้เรามันไม่ได้ดั่งใจอ่ามันก็ทุกข์เชียวนะ
ไม่ได้
ค่ะค่ะ
เออแล้วเราก็
แต่พอเราคิดได้เนี่ยมันก็จะโล่ง
เออแล้วเราก็คิดว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยเราคงไปทำกับคนไม่เยอะนะ
เออ
ใช่
สมัยนั้นพูดกับคนไม่ไม่เยอะชาติที่แล้วเราก็ไม่รู้มันเมื่อไหร่
เนี่ย
นะพอเราใจไปไปไปจะเอาจากเขาเนี่ยมันก็เกิดทุกข์ในใจแล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
เรื่องราวมันก็มีเท่านี้นะคะที่เกิดขึ้นนะคะเพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ย เราเข้าใจเรื่องกรรม
อืม
ทุกอย่างแล้วมันก็จบกันค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่เพราะว่า
แล้วเรา
แค่
พอมาศึกษาทางพุทธะเนี่ยพี่เล็กก็เลย
ค่ะ
เชื่อในเรื่องกรรมว่าเราอาจจะไปทำอะไรกับเขาไม่ดีมาก่อนเนี่ยมันทำให้ดับทุกข์ในใจได้แล้ว
ค่ะ ได้เลยอ่ะได้ทันทีด้วยนะไม่ใช่ได้ <laughs> ยืดเชื้อเลยเดี๋ยวนั้นนานนั้นหมดเลยจบเลยเข้าใจกันมาตลอดเลยเลยเดี๋ยวนี้เนี่ย
ใช่
เวลาเขาพูดอะไรเนี่ยนะเราไม่ได้ทุกข์ไม่ได้อะไรเลยเข้าใจเขาตลอดเลยค่ะ
อ่
อืม
ค่ะ
าก็เลยเข้าใจคนอื่นด้วย
ใช่เข้าใจ
นอกจากเข้าใจตัวเองแล้ว
ยังเข้าใจคนข้างเราด้วยนะคะแล้วก็
ก็ยัง
ก็ทำให้เราอยู่ด้วยไม่มีไม่ค่อยมีทุกข์ไม่มีกังวลเลย
เรียกว่าจิต
ปัจจุบันถามชีวิต
จิตนะจิตที่เป็นพุทธะนะรู้ตื่นแล้วก็เบิกบานนะคะ
ค่ะ ใช่
ใช่
ไม่ว่าเราจะได้รับเสียงอะไรที่มันไปกระทบใจเราอะแล้วเราไปปรุงเองนี่
ใช่ ใช่เราไปปรุงเยอะๆเลย
จริงๆแล้วเราไปปรุงเองนะเนี่
ใช่
ใช่ใช่
ย นั่นอย่างเหตุการณ์ตรงนี้มันคือเราไปปรุงเองแต่ถ้าเราไม่ไปปรุงอ่ะเขาพูดมาแล้วก็โอเคแล้วก็รับไว้
ใช่ใช่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะที่เป็นเออนะที่พูด
แล้วและ
ให้คำแนะนำอะไรเงี้ย
ใช่แล้วเมื่อก่อนเนี่ยนะเราเป็นคนที่แบบว่าเวลาเขาพูดอะไรมาเนี่ยเราจะเป็นชาวสวนเลยสวนขึ้นไปทันทีเลย
อืมสวนทันทีเลย
ชาวสวน
สวนทันทีเลยหรือไม่ก็บางทีก็โกรธเข้าไปเลยสองวัน
ชาวสวน
อ่
อ๋อค่ะ
เออแต่เดี๋ยวนี้ไม่เลยค่ะไม่เป็น
า
อืม
ไม่เป็นชาวสวนเลย
ค่ะ
เออเนี่ยเออโอเคโอเค
อาจารย์จะบอกว่างี้ว่าจงพอใจจงดีใจนะในสิ่งที่เราได้รับอะนะ
อืม ค่ะ
อ่า
ค่ะ
คือจงดีใจให้มันมีความ สุขกับสิ่งที่เราได้รับทุกครั้ง
ใช
อืม
เลยนะ
ค่ะ
่
คือไม่ว่าจะ สิ่งที่เรากระทบเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะดีไม่ดีขอให้เราพอใจขอให้เรา
ยินดี
ยินดีทุก
ยินดี
ยินดีทุก
สถานการณ์ให้ได้
ทุกที่ทุกอย่างให้ได้เนี่ย
สถานการณ์ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะมีความสุข
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่างพี่แหม่มเนี่ยนะพี่แหม่มทำเนี่ยพี่แหม่มตอนเย็นๆพี่ก็จะกลับเย็นเพราะเย็นๆนี่มันจะร่มหน่อยใช่ไหมเราก็จะทำงานได้เยอะเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็เหมือนกับทำคนเดียวแต่มันก็ไม่ได้มันไม่น่ากลัวหรอกที่มันโล่งไงแต่
อืม
ค่ะ
คราวนี้ว่าเราบางครั้งเนี่ยเราก็เหมือนกับแวบหนึ่งก็มีความหวั่นไหวนิดๆเลยนะเออคนก็จะนั่นอะไรกับเราไหมอ่ะจริงๆคิดไปเองเนาะเออแต่พอเรามาคิด มันก็ใจใจเราเนี่ยมันมีหลายๆอย่างนะมันลิงนะมันมันมีทั้งเดี๋ยวดีเลยเดี๋ยวไม่ดีนะเราก็ดึงมาให้มันตั้งมั่นให้ได้ว่า
ค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยตรงเนี้ยเราตั้งใจทำทำอย่างนี้แล้วเราต้องทำให้สำเร็จให้ได้นะแต่คราวนี้ไอ้ตรงสำเร็จน่ะจะสำเร็จก็ได้ไม่สำเร็จก็ได้ใช่ไหมที่
อืม
ใช่ค่ะ
วางให้ได้ก็แล้วแต่คือมันจะ มันจะดีก็ได้ไม่ดีก็ได้เสียหายก็ได้ไม่เสียหายก็ได้
ก็คือ ก็คือความกล้านะ
ทุก ใช่
ใช่ใช่
ใช่
แล้วมันเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดนะเหมือนธรรมะเอทบทวนธรรมข้อหนึ่งเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ความเข้าใจผิดของ
อืม
คนอื่น
ของ ของเรากับผู้
ใช่
ของเราเออ
อื่นนะคะมันเป็น
ใช่
ใช่
วิบากกรรมเขาวิบากกรรมเราใช่
วิกกรรมเราเออ
ใช่
ค่ะ
คือถ้าเราเข้าใจธรรมะอย่างแท้จริงถ่องแท้เนี่ยเราจะเข้าใจชีวิตแล้วก็จะเข้าใจตนเองแล้วก็เข้าใจคนอื่นด้วยเนาะ
ใช่ค่ะใช่
อ่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็ความทุกข์ในใจเนี่ยมันก็จะค่อยๆคลี่คลายไป
มันก็ เออมัน
ถูกต้อง
นะคะ
แทบจะไม่เกิดเลยก็ได้หรือ่ถ้าจะเกิดก็แวบเดียวแล้วก็หายไป
ใช ใช่ ค่ะ
ก็อะไรก็แล้วแต่นะพูด
ล้างได้เร็ว
ค่ะ
ถึงว่านะคือที่บอกว่าทุกอย่างอ่ะ มันจะสำเร็จคือใจเราเท่านั้นเองนะ
ค่ะ อืม
ถ้าใจเราอ่ะไม่มีทุกข์ไม่มีอะไรทุกอย่างมันดีไปหมดเลยนะมันมีความสุขไปหมดเลย
ค่ะ
ถ้าเราสามารถชนะสิ่งตรงนี้ได้
ใช่ค่ะ
ให้มันเอ่อ เอ่อเรียกว่าใจให้ไร้ทุกข์ซะทุกอย่างก็ดีหมด
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นตัวอย่างดีๆจากพี่ๆทั้งสองนะในเรื่องของพุทธ
ค่ะ
ชนะทุกทุกข์ค่ะ
ชนะทุกข์ได้อย่างไรนะคะ
ค่ะ
สุดท้ายนี้พี่เล็กมีอะไรจะเสริมในเรื่องนี้ไหมคะ
ค่ะก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะถ้ามันจะเกิดขึ้นน่ะมันก็เกิดขึ้นจากใจเราทั้งนั้น
ค่ะ
นะคะถ้าเรามีพุทธะมีธรรมะ นะและเข้าใจเรื่องกรรมเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันจะไม่เกิดเลย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็ขอฝากตรงนี้ไว้ด้วยแล้วกันค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
พี่แหม่มล่ะคะมี
พี่แหม่มค่ะก็พี่แอมก็มีคือในสิ่งที่ว่าเราอะไม่ต้องกลัวอะไรนะคะกล้า
อืม
ค่ะ
อ่าคือสำหรับที่พี่แอมทำเนี่ยคือพี่แอมคิดว่าพี่แอมก็กล้านะที่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่ มันมันจะสำเร็จก็ได้ไม่สำเร็จก็ได้แต่เราตั้งใจแล้วนะเดินมาละเดินหน้าละนะ
ไม่ถอยหลัง <laughs>
ต้องทำอ่าไม่ถอยหลังนะ มาถอยไม่ได้ไงอ่าเพราะว่าตรงเนี้ยเพราะเราตั้งใจจะทำไงทำทำให้มันดีนะคะเท่าที่เราทำได้และอย่างหนึ่งมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราก็คาดหวังไว้นะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้ามันดีมันก็สามารถดึงพี่น้องเนี่ยหรือคนอื่นเนี่ยเขาก็ได้เห็นตัวอย่างจากที่เราทำไงจากที่เราทำเนี่ยเขา
อืม ค่ะ
อืม
อาจจะมาเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างให้กับเขาก็ได้ใช่ไหมอย่างเช่นกสิกรรมไร้สารพิษเนี่ยนะเออแล้วก็อย่างเช่นอีกหน่อยนะเราก็จะลงโซลาร์เซลล์ใช่ไหม
ค่ะ
อืม
เออไฟแดดเนี่ยเพราะที่ตรงนั้นไม่มี
ค่ะ
ถ้าเราทำอ่ะถ้าเราทำสำเร็จเนี่ย
อืม
ก็เป็นตัวอย่างให้กับกลุ่มประชาชนแถวๆนั้นไง
อืม
ค่ะ
เออเราก็คาดหวังว่าอย่างนั้นใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวเข้าไปขึ้นไปคราวเนี้ยก็จะไปเรียนฮะ
อืม หมายถึงขึ้นไปภูผาฟ้า
ค่ะ
ใช่ใช่
น้ำ
อ่า
ใช่ขึ้นไปภูผาฟ้าน้ำคนที่อาจารย์จะสอนไง
อืม ค่ะ
เรื่องไฟแดดเนี่ยเราก็จะเอามาจะเอามาให้
ค่ะ
เผื่อว่าถ้าได้
คนแถวนั้นได้เห็น
ใช่ใช่
เป็นตัวอย่างที่ดี
เขาได้เป็นตัวอย่างใช่
เออ
ถ้าสามารถทำได้นะเพราะว่ามันก็เป็น
ค่ะ
แหล่งเรียนรู้ได้นะคะค่ะ
ค่ะ ก็อนุโมทนา
ซึ่งมันเป็นเรื่องค่ะมันเป็นเรื่องของการประหยัดพลังงานนะพี่
สาธุกับพี่แหม่มใช่ค่ะ
ใช่
หมูนะ
ใช่
ใช่
ค่ะ
ใช่
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องจิตอาสาของเราทั้งสองท่านนะคะที่มาเล่าเรื่องเหตุการณ์ดีๆให้เราฟังนะคะในเรื่องของการนำพุทธะมาดับทุกข์ใจของตัวเองนะคะได้อย่างไรนะคะ
วันนี้รายการพุทธชนะทุกข์ได้อย่างไรของเราก็ได้จบรายการลงแล้วนะคะเรายังมีเรื่องราวดีๆของพี่น้องจิตอาสาที่จะมาแบ่งปันในการนำพุทธะไปดับทุกข์ในใจนะคะโปรดติดตามรายการของเราได้ในครั้งต่อๆไปนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
เวลาของรายการก็ได้หมดลงแล้วนะคะ เรายังมีพี่น้องจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมอีกหลายท่านเลยค่ะ ที่จะมาเล่าเรื่องการนำพุทธะมาดับทุกข์ในรายการพุทธะชนะทุกข์ได้อย่างไร ท่านสามารถติดตามรับชมได้ทาง YouTube หมอเขียวทีวี Facebook หมอเขียวแฟนคลับ และเว็บไซต์หมอเขียว ดอท เน็ต ค่ะ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ และพบกันใหม่ในรายการครั้งต่อไป เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ